สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำอุบะดอกข่าจากริบบิ้นในรูปแบบนี้ค่ะสวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะก็จะมีริบบิ้น หลอดนมกรรไกรตัวแม็ก เข็มเย็บผ้าแล้วก็ด้ายนะคะแล้วก็เทปใสกาวร้อนลูกปัดสีทองขั้วชบา และดอกรักพลาสติกค่ะในส่วนของริบบิ้นนะคะในคลิปนี้ปาเลือกใช้ทั้งสองแบบนะคะก็คือเป็นของตาละคังเบอร์สองหรือว่าขนาดสิบสองมิลนะคะก็จะเป็นสีพื้นหรือว่าริบบิ้นฟางในรูปแบบนี้แต่ต่อไปค่ะก็จะเป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาดสิบสองมิลหรือว่าเบอร์สองเช่นเดียวกันก็จะเป็นริบบิ้นกากเพชรขาวแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆจะผสมสีเป็นยี่ห้อไหนนะคะตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะเราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะตัดริบบิ้นสองแบบนะคะแบบแรกก็คือการทำตรงส่วนของปลายแหลมแบบนี้นะคะ เราจะตัดอยู่ที่ความยาว สิบสองเซนติเมตรจำนวนหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของริบบิ้นชุดที่สองก็จะเป็นการทำกลีบแบบนี้ค่ะ เราจะตัดเป็นคู่นะคะโดยนำริบบิ้นสีที่เราต้องการนะคะสองสีมาเรียงซ้อนกันแล้วก็ปะให้สีอ่อนนะคะอยู่ด้านในแบบนี้โดยจะตัดอยู่ที่ความยาวเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ทั้งสองสีเราก็เรียงซ้อนกันแล้วก็ตัดให้ได้ตามระยะที่ปาแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะแล้วก็จะตัดจำนวนทั้งหมดเก้าคู่นะคะเพื่อนๆและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะเราก็จะทำตรงส่วนของกลีบด้านแหลมก่อนแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำเส้นริบบิ้นเส้นหลักขึ้นมาเลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะม้วนฝั่งขวาด้านขวามือตรงนี้นะคะม้วนให้เป็นมุมแหลม ม้วนเข้าไปในลักษณะนี้เลยค่ะ ม้วนกว่าจะสุดความยาวของปลายเส้นริบบิ้นฝั่งซ้ายเลยนะคะเอาให้แหลมที่สุดเพื่อความสวยงามของกลีบค่ะ และเมื่อสุดความยาวของเขาแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใช้เทปใสนะคะพันพันตรงส่วนนี้นะคะ ให้เว้นตรงส่วนของช่องกลางไว้ด้วยนะคะเอาไว้สอดปลายหลอดค่ะ เมื่อพันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆนำหลอดมาเลยค่ะปาใช้เป็นหลอดยาคูนะคะเพื่อนๆหรือว่าเป็นหลอดนมที่มีขนาดเล็กก็ได้ค่ะ ตรงนี้ใช้ได้หมดเลย จากนั้นนะคะเราก็สอดเข้าไปตรงแกนกลางค่ะแบบนี้ ต่อไปนะคะนำเทปใสมาพันตรงส่วนของด้านหลอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลายเซเลบินพันให้แน่นเลยค่ะ กันหลุดนะคะ ไม่ต้องพันตรงถึงถึงช่วงช่วงปลายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆพันให้อยู่กึ่งกลางเอาให้ติดกับปลายหลอดไปด้วยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้เลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปาทำเตรียมไว้แล้ว แปด ชุดกลีบนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ จากนั้นจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดู หนึ่ง ชุดกลีบค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ปาจะหันฝั่งสีอ่อนนะคะ เข้าหาตัวแบบนี้ จากนั้นโค้งมุมฝั่งขวานะคะ โค้งเข้าไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งซ้าย โค้งมาเช่นเดียวกันให้ขนานกับฝั่งขวา แล้วก็จัดด้านปลายให้อยู่ เสมอกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดบีบให้แน่น แบบนี้นะคะ และต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะทำการกระพุ้งกลีบ โดยวิธีการจับตรงส่วนของปลายฝั่งขวา มุมฝั่งขวาตรงนี้นะคะ กดเข้าไปด้านในแบบนี้ แล้วก็ ปิดเข้าไปด้านหลัง แล้วให้ฝั่งซ้ายมาทับฝั่งขวาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ ก็จะเป็นกลีบที่ซ้อนกันแบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านแล้วก็ใช้แม็กตรงส่วนของเย็บตรงส่วนของปลายตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆอย่าเย็บตรงส่วนของมุมตรงนี้นะคะ เย็บให้อยู่ด้านปลาย เพราะว่าเวลาเราประกอบนะคะ จะทำให้เห็นตัวแม็กได้จะดูไม่สวยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ทำแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทั้งเก้ากลีบชุดนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดให้ขนานกับมุมฝั่งขวาและซ้ายแบบนี้ค่ะ ตัดให้ได้ระยะกลีบที่เท่ากันนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เมื่อเราทำชุดกลีบครบทั้งเก้าชุดแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มการประกอบช่อ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆนำชุดกลีบกลีบที่หนึ่งมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ นำกาวร้อนมายิง ตรงส่วนของมุมฝั่งขวาหรือว่ามุมตัวแม็กตรงนี้นะคะ ยิงให้อยู่มุมปลายนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะประกอบเข้าไปตรงส่วนของกลีบปลายแหลมค่ะ จับตรงส่วนของปลายกลีบนะคะ ที่เราได้ยิงกาวตรงนี้ประกบเข้าไปตรงส่วนของมุมของเขา แล้วก็เว้นระยะด้านแหลมนะคะ ตรงนี้อยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความชอบค่ะ จากนั้นก็กดให้แน่นกันกาวหลุดนะคะ ให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือนะคะ เมื่อกาวเซตตัวแล้วต่อไปนะคะ กลีบที่สองค่ะ เราก็ยิงกาวในรูปแบบเดิม จากนั้นนะคะก็ติดมุมให้เหลื่อมกันเล็กน้อยค่ะ จัดระยะด้านปลายให้เสมอกันนะคะ ในชั้นแรกเราจะติดทั้งหมดสามกลีบนะคะ ติดให้เหลื่อมกันในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดกาวให้เซตตัวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งปล่อยมือนะ เมื่อกาวเซตตัวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะประกอบในส่วนของกลีบที่สามค่ะ โดยการประกบเข้าไปตรงส่วนของมุมฝั่งขวาตรงนี้นะคะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางกลีบที่หนึ่งและกลีบที่สอง จัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามของระดับกลีบค่ะ และเมื่อกาวกาวเซตตัวแล้วนะคะ ทั้งสามมุมก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปเราก็จะประกอบชั้นที่สอง สามกลีบเช่นเดียวกัน แล้วก็การยิงกาวก็เหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปชั้นที่สองนะคะ เราก็ประกอบเข้าไปสลับช่องค่ะ แบบนี้ค่ะ จัดระยะลดต่ำลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ และต่อไปกลีบที่สอง ในรอบนี้นะคะ ก็ทำแบบเดิม แล้วก็ประกอบสลับช่องเหมือนเดิมค่ะ เว้นระยะด้านปลายชั้นที่สองให้ได้เท่ากันนะคะ ต่อไปกลีบที่สามค่ะ ประกอบสลับช่องเช่นเดียวกันค่ะ จบชั้นที่สองนะคะ ต่อไปเราก็จะจะประกอบชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่สามก็ยิงกาวเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ประกอบสลับช่องเช่นเดียวกันค่ะ ประกอบลดต่ำกันลงมานะคะ ให้ตรงกับกลีบชั้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ กลีบต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะก็ประกอบสลับช่องเหมือนเดิมโดยให้กลีบตรงกับชั้นที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ และกลีบสุดท้ายค่ะ ก็ประกอบสลับช่องเช่นเดิมนะคะ และเมื่อกาวของเราเซตตัวทุกกลีบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเทปใสมาพันตรงส่วนของมุมด้านบนตรงนี้ค่ะ เราก็ตัดเทปใสให้ได้ระยะตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็พันล้อมรอบเลยค่ะ พันตรงส่วนของมุมด้านปลายนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของกลีบดอกข่าในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็ตัดตรงส่วนของมุมฝั่งขวาตรงนี้ออกค่ะ ระวังโดนตัวแม็กนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นแล้วก็นำมาตกแต่งขั้วชบาในรูปแบบนี้นะคะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆนำริบบิ้นสีที่เราต้องการนะคะ มาตัดให้ได้ความยาว หนึ่ง นิ้วจำนวน ห้า เส้น จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตัดตกแต่งให้เป็นกลีบมุมแหลมในรูปแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ ในส่วนนี้นะคะปาก็ตัดเตรียมไว้แล้ว สี่ เส้นนะคะ จากนั้นจะตัดเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดูอีกหนึ่งเส้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆตัดมุมฝั่งขวาหรือซ้ายก่อนก็ได้ โดยการตัดโค้งประกบเข้าหากันให้เป็นลักษณะมุมแหลมแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งฝั่งก็พลิกกลับด้าน แล้วก็ตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันเพื่อความสวยงามของกลีบแบบนี้นะคะ จากนั้นหนึ่งด้านแล้วก็ตัดเหมือนกันเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะประกอบแล้วก็ตกแต่งเข้าไปตรงส่วนของขั้วชบา โดยเพื่อนๆสังเกตนะคะ ตรงส่วนของมุมโค้งของแนวเส้นริบบิ้นปาจะหันตรงส่วนที่เราจะยิงกาวนะคะ เป็นมุมโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ โดยการยิงเข้าไปตรงมุมฝั่งขวาค่ะ เพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็ติดเข้าไปตรงขั้วชบากลีบที่หนึ่งค่ะ ประกอบเข้าไปให้ลึกกันหลุดนะคะ หรือจะใช้ปลายกรรไกรช่วยกดกาวให้แน่นก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก แบบนี้ค่ะ ก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะ วนไปจนกว่าจะครบทั้งสี่กลีบค่ะ โทษทีค่ะ จนกว่าจะครบทั้งห้ากลีบนะคะ กดกาวให้แน่นกันหลุดนะคะ กลีบต่อไปก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของขั้วชบาในรูปแบบนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มการประกอบอุบะนะคะ ให้เพื่อนๆนำตรงส่วนของเอ่อมุมดอกที่เราทำไว้ในรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นนำเข็มที่ร้อยด้ายไว้แล้วนะคะ มาเลยค่ะ ในส่วนของความยาวของด้ายตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจัดระยะเอาตามที่เหมาะสมเลยนะคะ จากนั้นก็ขมวดปมนะคะ ให้เป็นในส่วนของปมใหญ่มากที่สุดนะคะ กันหลุดเวลาที่เราร้อยเข้าไปแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็สอดปลายเข้าไปด้านข้างนะคะ ตรงส่วนของปลายด้านบนตรงนี้สอดเข้าไปด้านข้าง แล้วก็ ดันปลายเข็ม ให้ออกมากึ่งกลางค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงเข้าไปจนกว่าปมจะอยู่ด้านบนเลยค่ะ แบบนี้นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็นำขั้วชบามาเลย เราก็ร้อยเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ต่อไปนะคะ ปาก็จะประกอบตรงส่วนของดอกรัก ดอกที่หนึ่งเข้าไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยลูกปัดสีทอง หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้แล้วแต่ความชอบกันเลย ก็จะได้ชุดที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะปาก็จะร้อยสลับกันแบบนี้ละค่ะ ดอกรักหนึ่งดอกแล้วก็ตามด้วยลูกปัดสีทองจนกว่าจะได้ครบทั้งสี่คู่ค่ะ และเมื่อร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ จากนั้นนะคะ เราก็ขมวดปมตรงส่วนของมุมด้านบนตรงนี้นะคะ ขมวดเพื่อไม่ให้ตรงส่วนของมุมที่เราร้อยไปหลุดนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ